ใช้ 936 22953 นะคะ ในความที่ดูมีมาตรความเป็นผู้นำแต่ก็ซ่อนความมีเสน่ห์ไว้อย่างแปลกประหลาดนะคะ ในความที่ดูมีเป็น <laughs> ในความที่ดูมีความเป็นผู้นำก็คือกลุ่ม 953 นะคะ ไม่ใช่ผู้นำแบบบ้าๆบอๆนะ 953 นี่คือผู้นำที่เรียกว่าชาญฉลาดมีปัญญานะคะ ลูกน้องเห็นแล้วแบบโอเคซูฮกให้นะคะ เป็นกลุ่มของ 953 แล้วก็มีมาตรความเป็นผู้นำด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นกลับซ่อนความมีเสน่ห์ไว้อย่างน่าแปลกประหลาดนะคะอุ้ยดูมีเสน่ห์เย้ายวนจังเลยผู้หญิงคนนี้นะคะ มาจากกลุ่ม 36229 ผู้หญิงที่ใช้ 22 เชื่อไหมว่าผู้ชายร้อยทั้งร้อยส่วนมากจะยอมแพ้ เพราะว่ามันเป็นเลขของความมีจริต ถ้าพูดตรงๆมันเป็นเลขที่ดูมีจริตจะก้านดูมีความเป็นชั้นเชิงผู้หญิงนะคะ จะเรียกว่ามารยาก็ไม่ได้ เพราะว่ามารยานั้นมันเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ จะเรียกว่าเป็นคนที่มีจริต เป็นคนที่มีชั้นเชิงในความเป็นกุลสตรีในมุมที่สามารถที่จะทำให้ผู้ชายทั้งแท่งซูฮกให้ได้นะคะ เรียกว่ามีลูกล่อลูกชนในการที่ จะดึงจิตดึงใจเพศตรงข้าม หรือว่าจะทำให้เพศตรงข้ามเข้ามาหลงเสน่ห์ได้ 22 เป็นเลขดาวจันทร์เป็นเลขในรูปแบบนี้นะคะ และไม่พอมาเจอ 366 แล้วก็เป็น 29 อีก เรียกว่ามีเสน่ห์น่าลุ่มหลง หรือว่ามีเสน่ห์ที่ดูละมุนละไมอย่างแปลกประหลาดนะคะ บุคลิกจะดูห้าวก็ไม่ใช่ จะดูน่ารักตะมุตะมิอ่อนแอนอรชรอย่างเดียวก็ไม่ใช่ มันมีความหลากหลายคละเคล้ากันอยู่ในตัวเบอร์นี้ แต่ว่าโดยสรุปเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ดีนะคะ เรียกว่ามีเสน่ห์อย่างน่าแปลกประหลาดสำหรับเบอร์นี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นคนขยัน active ด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่เฉื่อยไม่เอื่อย บางคนบอกว่ากังวลว่าใช้เบอร์ที่มีเลข 6 กับเลข 2 จะกลายเป็นเฉื่อยเป็นเอื่อย ไม่นะคะ คุณต้องดูตัวเลขในเบอร์ 8 ตำแหน่งด้วย เบอร์มันมี 936 แล้วก็เป็น 53 ปิดท้ายนี่เรียกว่าไม่เฉื่อยไม่เอื่อยนะคะ ออกจะดูดีดๆหน่อยนะคะ active กระฉับกระเฉงนะคะ เวลาอาจารย์เห็นเลข 3 อาจารย์จะชอบพูดเล่นๆ สั้นๆ ว่ามันจะดูดีดๆหน่อยนะคะ ดีดๆในที่นี้ไม่ได้เป็นความหมายที่แย่หรือว่าไม่ได้เป็นความหมายที่ออกเชิงลบนะคะ มันเป็นความหมายที่ว่าฉันกระฉับกระเฉงทำงานก็กระฉับกระเฉงคึกคักคึกคักไปเที่ยวก็คึกคักคึกคักอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะเป็นไปในรูปแบบนี้ 3 ต้องดูคู่ประกบด้วย ถ้าเป็น 3 ที่เป็นคู่ประกบดีจะเป็นไปในทิศทางที่ดี active กระฉับกระเฉงไม่เฉื่อยไม่เอื่อยนะคะ ไม่เลื้อยเป็นพยาธินะคะ โอเค เบอร์นี้เป็นเบอร์ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆ สามารถที่จะใช้ต่อได้ ถ้าแนวโน้มชีวิตไม่ได้มีมุมหักเหหรือว่าไม่ได้ฉีกอะไรออกไปจากชีวิตประจำวันโดยปกติ เบอร์นี้สามารถที่จะใช้ได้ตลอดชีวิต รวมไปจนถึงหลายๆท่านหลายคนที่ถือใช้เบอร์มงคลอยู่ เบอร์เบอร์หนึ่งสามารถที่จะใช้ได้ตลอดชีวิต ถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่ฉีกออกไปจากแนวทางชีวิตเดิมๆ เช่น วันหนึ่งฉันใช้เบอร์โดยการเป็นพนักงานประจำรับเงินเดือนอยู่ แต่จู่ๆฉันจะไปเป็นนักธุรกิจ อันนี้ก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตอยู่นะคะ เราก็ต้องมาดูเบอร์ก่อนว่าเอ๊ะ เบอร์นี้มันสามารถที่จะใช้ต่อไหม เอามาวิเคราะห์ก่อน ว่าจากที่ฉันเป็นพนักงานประจำเนี่ย ฉันจะมาเป็นเจ้าของกิจการลงทุนเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ย เบอร์นี้ยังใช้ได้อยู่ไหมนะคะ ก็เอามาวิเคราะห์ก่อน บางคนใช้ได้อยู่ก็ประหยัดตังไป แต่บางคนอาจจะต้องซื้อเบอร์เพิ่ม หรืออาจจะต้องปิดเบอร์เก่าแล้วเอาเบอร์ใหม่มาแทน อย่างนี้ แล้วแต่เคสค่ะ